28นะจ๊ะ 28 นะคะ นักเรียนคนหนึ่งกระโดดบนเบาะนุ่ม ขณะที่กำลังดีดตัวขึ้นสังเกตว่า เบาะ ยุบลงมากกว่าตอนยืนนิ่งอ่ะ ก่อนตอนที่เขาดีดตัวขึ้น ถ้าเป็นรูปนี่ก็คือรูป B เห็นไหม เขาบอกว่าตอนที่ดีดตัวขึ้นเนี่ย เบาะ ยุบลงมากกว่าตอนอยู่นิ่ง ขณะที่ตกลงบนเบาะนุ่ม ความเร็วของนักเรียนจะค่อยๆลดลงและรู้สึกว่าแรงกระแทกน้อยลงกว่าตอน กระโดดลงบนพื้นปูน แสดงว่าอะไรคะ การที่เรากระโดด แล้วตกลงบนเบาะ มันเจ้าเบาะเนี่ยเขาจะมีเหมือนการรับแรงกระแทก เพราะว่าเขาสังเกตว่าความเร็วเนี่ยจะค่อยๆลดลง แล้วก็รู้สึกได้ว่าแรงกระแทก มันน้อยลงกว่าการที่เรากระโดดลงไปบนพื้นปูนโดยตรง เขาบอกว่าเนื่องจากช่วงเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยน ความเร็วนานขึ้น แรงที่กระทำจึงมีค่าน้อยลงอ่ะเราอาจจะไม่เข้าใจประเด็นทุกประโยคก็ได้ แต่อยากให้เราเข้าใจภาพรวมอย่างนี้ก่อนว่า ก็คืออันนี้มันเป็นแฟกต์เนาะ เป็นความเป็นจริงแหละ ว่าเวลาที่สมมติอย่างขั้น A อย่างเงี้ย ตอนที่เราจะกระโดด เห็นปะ ปึ๊บ แล้วเรากำลังจะดีดตัวขึ้น จังหวะที่เราดีดตัวขึ้นน่ะ ก็คือ มันเหมือนแบบเราทิ้งน้ำหนักลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะแบบฮึบโดดขึ้นไปถูกไหม อ่ะ อันเนี้ยเขากรณีที่เขาใช้ กรณีที่เขาเหยียบมันเบาะ แล้วเขาสังเกตว่าตอนที่ตกลงมา พอขึ้นไปปุ๊บ อ่ะ ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วตกลงมาเนี่ย อ่ะ เขาสังเกตว่าจะมีแรงกระแทกที่อยู่บนเบาะ น้อยลงกว่ากระโดดลงบนพื้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ เคยเห็นคอกเด็กไหม หรือตอนที่แบบที่เด็กเล่น เขาจะมี แผ่นปูพื้นอะที่มันจะแบบนุ่มๆ มันใช้หลักการคล้ายๆกันนะคะ เพื่อเวลาสมมติว่าเด็กเขาล้มอะไรอย่างเงี้ย จะได้ลดแรงกระแทก อันนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าทีเนี้ยเรามาดูก่อนว่า สิ่งที่โจทย์ต้องการถามเราเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะคะ เขาบอกว่าถ้านักเรียน ไม่ยืนบนเบาะละ มายืนบนตาชั่ง แปลว่าอะไรหน้าที่ของตาชั่ง ชั่งน้ำหนักใช่ปะ บอกน้ำหนัก แล้วทำการกระโดด อ่ะ อย่าไปหาทำตาม ถ้าเราไม่ได้ลงบนตาชั่งพอดี เราจะไปลงบนพื้นแทนนะ อ่ะ ก็คือจะมีการกระโดดเหมือนแบบนี้นะคะ ขั้นที่1ยืนนิ่ง อ่ะ ขั้นที่2ดีดตัวขึ้น แล้วก็ขึ้นไป ค่อยๆ อันนี้เป็นภาพแบบ slow motion ปึ๊บ แล้วจังหวะนี้ นึกภาพออกไหม ลองกระโดดปุ๊บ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 จังหวะนี้ปุ๊บ มันจะเริ่มมีแรงกระแทกแล้วใช่ปะ แล้วจังหวะ G ก็ต้องคือ ยืนตัวตรง อ่ะ ทีนี้ก่อนอื่นที่จะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติม เราลองกวาดสายตาดูคร่าวๆกันว่าข้อนี้เขาต้องการถามอะไร เห็นคำนี้ไหมลูก แผนภูมิแท่ง อ่ะ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิคือการนำเสนอข้อมูล แสดงว่าเขาเนี่ย ต้องการเอาสิ่งที่ทำเนี่ยมาเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของแผนภูมิแท่ง ซึ่งเจ้าแผนภูมิแท่งนี้ให้เราดูต่อนะคะ เขาเขียนว่าเป็นแผนภูมิแท่งแสดงค่าน้ำหนักที่ชั่งบนตาชั่ง อ่ะ แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักบนตาชั่งนะคะ ตามลำดับขั้นตอนการกระโดดข้อใด เป็นไปได้มากที่สุด เราแอบดูนะคะ แกนตั้งแกน y เนอะ แกน y คืออะไรลูก น้ำหนักที่อ่านได้ แกน x คือลำดับขั้นของการกระโดด ก็คือเหมือนตามรูปเนี้ย ปึ๊บย่อปึ๊บโดดนี้ใช่ไหมอ่ะ เราลองดูนะ บางครั้งเนี่ย โจทย์เนี่ยอาจจะให้ค่าแกน x แกน y ใน choice แต่ละข้อเนี่ยไม่เหมือนกัน ทีนี้เราลองดูก่อน ปรากฏว่าเป็นยังไงลูก เหมือนกัน เห็นปะ แสดงว่าตอนนี้ต้องการ ให้เราอะค่ะ บอกความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักที่อ่านได้ กับ ท่าที่เขากระโดด ถูกไหม ทีเนี้ยเราลองดูลองคิดตามนะ จังหวะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร จังหวะดีดตัวขึ้น พบว่า เบาะยุบ มากกว่าตอนอยู่นิ่ง เบาะยุบแปลว่าอะไรลูก ในจุดตรงนี้ต้องมีค่าน้ำหนักเป็นยังไง น้ำหนักต้องมากถูกปะ เขามีการถ่ายเทน้ำหนักลงไปที่เท้าน้ำหนักต้องมาก อ่ะ ซึ่งกำลังดีดตัวคือขั้นอะไร คือขั้น B หนูเห็นไหม ดีดตัวคือขั้น B แสดงว่าขั้นเนี้ย น้ำหนัก มาก ขั้น B น้ำหนักมาก แล้วหนูเดาอีกได้ไหม ขั้นไหนน่าจะมีน้ำหนักมากเหมือนกัน ก็ต้องเป็นขั้น F ถูกปะ ถูกไหม เราเอาแค่นี้ก่อนนะ แสดงว่าขั้นที่น้ำหนักมาก แอบตลกใคร ถ้า ขั้นที่น้ำหนักมากก็ต้องเป็น B กับ F หนูหาช้อยกันลูก <coughs> ขอโทษค่ะ หนูเห็นไหม ข้อ1 B ดูกราฟเป็นไหม ดูกราฟเป็นไหม ดูแผนภูมิเป็นนะ อ่ะ ถ้าแท่งสูงก็คือ ถ้าแกน y มากก็คือน้ำหนักมาก ถูกปะ อ่ะ แสดงว่านี้อะไรน้ำหนักมาก B ถูกปะ แล้วเมื่อกี้ หนูบอกค่าไหนน้ำหนักมากอีก อ่ะประมาณ E กับ F ใช่ไหม ประมาณ E กับ F ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย สองข้างเนี้ยก็ต้องน้ำหนักมากเช่นกันใช่ไหมคะ เนาะมีการกระแทก ขอโน้ตไว้ตรงนี้ ปืบปืบปืบเท้าลงมาแตะตาชั่ง แล้วมาดูค่ะ E กับ F มากไหม มาก มาก แล้ว โอ้หนูเห็นข้อ2ไหม หนูเห็นข้อ2ตรงแท่ง B ปะลูก เห็นไหม มากหรือน้อย น้อย ไม่ใช่ กาตรงนี้นะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ว่ากาตรงนี้นะ กาตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้วอันนี้ล่ะ A กับ B จะเท่ากันได้ไหม หนูว่ามันเท่ากันได้ปะ A กับ B A ทำอะไร ย้อนไปดู A ยืนเฉยๆ แต่ตรงเนี้ยบรรทัดแรกตัวบอกว่าอะไร ตอนกำลังดีดตัวขึ้น เบาะยุบลงน้ำหนักมาก เพราะฉะนั้น A กับ B จะเท่ากันไม่ได้ ส่วนข้อ D ข้อ C อะคะ B มากกว่า A ไหม มาก แต่ทีนี้หนูเห็นอะไรไหมลูก เขาบอก E กับ F มันเท่ากัน เท่าได้ไหม มันควรจะเท่ากันเมื่อมันทำท่าที่มันเหมือนกันถูกปะ ซึ่งหนูมาดูนะ ท่าที่เหมือนกันคืออะไร เอาง่ายๆ ยืนนิ่งใช่ปะ แสดงว่า A กับ G ควรจะเท่ากัน ถูกไหม อ่ะ แน่นอน ซึ่งอันเนี้ย A กับ G เท่า ถูกปะ ติ๊ก ติ๊ก แต่ E กับ F เขาท่าเดียวกันปะลูก หนูดู E กับ F ท่าเดียวกันปะ นี่คือยืน pose นี่คือแบบทำท่าอะไรเนี่ย แต่มันไม่ใช่ท่าเดียวกัน ถูกปะ เพราะฉะนั้นมันควรจะเท่าไหม มันไม่ควรเท่าอ่ะลูก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูตัดช้อยแล้วตอบข้ออะไร 28 ตอบอะไร 28 ตอบ 1 อันนี้คือ 28 นะคะ ข้อ 28 ตอบข้อ 1 มาต่อที่ 29 นะคะ อ่ะ 29 บอกว่าในคาบวิทยาศาสตร์ การทำการทดลองวัดแรงดึงในเส้นเชือก ก็คือเวลาที่สมมติเชือกเขารับน้ำหนัก เขาก็จะมีแรงดึงเนาะ ด้วย วัดด้วยเครื่องชั่งสปริงนะคะ โดยเขาใช้มวล A มีขนาด 500 กรัม เท่าเดิมทุกครั้ง อ่ะ เราจะทวนเรื่องตัวแปรต้นตัวแปรตามจนกว่าจะจำได้ อ่ะ เท่าเดิมทุกครั้ง แปลว่าอะไรนี้ตัวแปรอะไร ตัวแปรควบคุมใช่ป่ะ แต่เปลี่ยนมวล B แสดงว่า B เป็นตัวแปรต้น ใช่ไหม ซึ่ง B เนี่ยเขามี2ก้อน จากนั้นเขาจดบันทึกอะไร แรงดึงในเส้นเชือกที่ <coughs> วัดได้จาก เครื่องชั่งสปริง และระยะ h ตัวแปรต้นคือ B มวล B นะคะ ตัวแปรตามคือแรงดึงในเส้นเชือกและระยะ h ส่วน A มวลของ A ชนิดของเชือก ชนิดของเครื่องชั่งอะไรอย่างนี้ ก็เป็นตัวแปรควบคุม สำหรับเด็กๆที่จะไปสอบแบบจุฬาภรณ์ สสวท หรือโรงเรียนไหนที่ใช้ข้อสอบแนวเนี้ย เบื้องต้นนะ พี่อยากให้เราเนี่ยสามารถจำแนกตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุมให้ได้ มันได้ใช้ประโยชน์แน่นอน ทีนี้มาดูรูปนะคะ ตะขอผิวลื่น แปลว่ามันไม่มีแรงเสียดทานตรงนี้ แล้วก็มีมวล B เนาะ ซึ่ง ระยะห่างระหว่างตะขอ เนี่ย ไปจนถึงมวล A ทั้งสองข้างเท่ากัน ก็นับว่าเป็นตัวแปรควบคุมเหมือนกันใช่ไหมคะ และเจ้ามวล A มวล A มีน้ำหนัก 500 กรัม ส่วนมวล B ก็คือเปลี่ยนไป ซึ่งตามความจริงแล้วเนี่ย ก็คือยังไง เขาต้อง ลงมา ถูกปะ หมายถึงว่าน้ำหนักเขาก็จะต้อง ไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก ใช่ไหมลูก ซึ่งการวัดผลเนี่ย จะวัดเมื่อมวล A อยู่นิ่งๆ มีการเปลี่ยนมวล B ระยะ h ก็คือระยะของเชือกถูกปะ เนี่ย ความยาวตรงนี้ และ แรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริง ก็คืออะไร ก็คือแรงดึงเชือกถูกไหม แรงดึงเชือก แรงตึงเชือกอะไรเนี่ย นะคะ ซึ่ง ก่อนที่เราจะมาดู พี่ขอแอบดูคำถามก่อน จะได้รู้ว่าเราควรจะ สังเกตหรือว่าโฟกัสอะไรตรงไหน เขาบอกว่าการพบว่าหากมวล B มีค่ามากกว่า 300 กรัม จะสามารถทำให้มวล A ลอยนิ่งอยู่ได้ ปรากฏว่าเอาไปใช้ในชีวิตจริง เรียนเสร็จกลับบ้านพบว่าแก้วเนี่ยพยายามแขวนกรอบรูปมวล 500 กรัมพอดีเลย เหมือนใคร เหมือน A ปะ เหมือน A ซึ่งพยายามจะทำให้มันไม่เอียง พยายามจะแขวนรูปให้มันไม่เอียง ว้าว Amazing มาก บังเอิญสุดๆ แต่เมื่อแก้วแขวนกรอบรูปแล้วพบว่าเชือกมันไม่สามารถทนแรงดึงได้ก็เลยขาด คำถามคือ คุณกันเนี่ย เขาจะทำอย่างไร เขาจะช่วยในการแขวนให้ได้ โดยใช้เชือกเดิม แล้วเชือกก็ไม่ขาดนะจ๊ะ อ่ะ ฉะนั้นลองดูซิวันนี้ที่กันไปโรงเรียนกันได้อะไรกลับมา อ่ะ ไปโรงเรียนแล้วได้อะไรกลับมา ดูนะ บังเอิญมากที่มวล A กับกรอบรูปมันเท่ากันพอดี ทีนี้เรามาดูมวล B บ้าง อ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูนะลูก รูปที่เขาเรียนในคาบวิทย์ นี่ กับอันนี้มันเป็นไง มันเป็นไง มันคล้ายกันเลยใช่ไหม ใช่ไหม มันคล้ายกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะลูก เจ้ามวล B เจ้ามวล B เขาบอกว่าการสังเกตว่าถ้ามวล B มากกว่า 300 กรัมจะสามารถทำให้มวล A ลอยนิ่งอยู่ได้ นี่ไง ก็คือมากกว่า 300 กรัม ก็เลยทำให้วัตถุลอยนิ่ง ก็คือไอ้เจ้ากรอบรูปอ่ะ มันอยู่นิ่งๆได้ อ่ะฮะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคืออะไร สิ่งที่น่าสนใจคือระยะ h เราเห็นระยะ h ไหม ถ้าระยะ h ก็คือตรงเนี้ย ถ้ามันยาว หนูเห็นปะ เชือกมันจะเป็นยังไง ตึงหรือหย่อน เชือกจะหย่อน อ่ะ โน้ตตรงนี้ไว้ก่อน เรามาดูสิ่งที่เขาได้ก่อน เชือกจะหย่อน และถ้าระยะ h สั้น เชือกจะตึง อ่ะ และแรงหนูเห็นปะลูก ถ้าเชือกหย่อน แรงตึงเชือกมันน้อย ก็แน่นอนก็เชือกมันไม่ตึง ถูกปะ อ่ะ เรามาดูช้อยกันนะ ดูช้อยกันนะลูก เขาบอกว่า ข้อที่1 เพิ่มระยะห่างระหว่างจุด x และ y แต่จุดทั้งสองยังอยู่ในแนวระดับเดิม เพิ่มระยะห่างตรงนี้ จุดทั้งสองยังอยู่ในแนวระดับเดิม แต่ว่าในการทดลองอะหนูเห็นไหมลูก เขาไม่ได้มีการกำหนดตัวแปรต้น หรือว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนระยะของตะขอผิวลื่นใช่ไหมคะ อ่ะ งั้นขออันนี้ข้ามไปก่อน มาดูข้อที่2 เพิ่มความยาวเชือก อ่ะ อันนี้เริ่มพูดถึงตัวเชือกแล้ว ซึ่งการเรียนมาวันนี้พอดี เพิ่มความยาวเชือก โดยให้จุด x และ y ที่ปลายเชือกติดอยู่กับที่เดิม แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไรคะ ตรงเนี้ยเพิ่มความยาวเชือกโดยให้ระยะ x กับ y มันอยู่ที่เดิม แปลว่าอันนี้คืออะไร หนูดูนะ เพิ่มความยาวเชือก เวลาที่หนูเพิ่มความยาวเชือกเนี่ย อะไรมันเปลี่ยน ถ้าตำแหน่งนี้อยู่ที่เดิม ระยะ h ถูกไหม แสดงว่าตรงเนี้ยเขากำลังพูดถึงระยะ h ถูกปะ เขากำลังพูดถึงระยะ h ขอโน้ตไว้ก่อน ว่าดูซิว่ามันเป็นไปได้ไหม ตรงระยะ h เนี่ย เพิ่มความยาว แสดงว่าระยะ h มันเป็นยังไง มากขึ้นหรือลดลง เพิ่มความยาว ระยะ h ตรงนี้มันต้องเป็นไง เพิ่ม ใช่ไหม เพิ่ม และเชือกก็จะหย่อน พอระยะ h เพิ่ม เชือกหย่อน แรงตึงเชือกก็จะน้อย แรงตึงหรือแรงดึงก็ได้นะ แล้วหนูย้อนกลับไปดู ปัญหาของแก้วคืออะไร เชือกขาด การที่เชือกขาดเนี่ย หนูว่าแรงตึงเชือกต้องมากหรือน้อย มากใช่ปะ แสดงว่าปัญหาคืออะไร ปัญหาของแก้วคือแรงตึงเชือก มันมากเกินถูกปะ มันรับไม่ไหวลูก มันขาดถูกไหม แล้วเขามีเงื่อนไขว่าต้องใช้เชือกเส้นเดิม แต่ห้ามขาด แต่เขาไม่ได้บอกว่าใช้ความยาวเท่าเดิมใช่ไหมคะ และถ้าหนูสังเกตนะ ข้อ 3 กับข้อ 4 เนี่ย เลื่อนจุด และเลื่อนจุด หนูเห็นไหม ข้อ 3 บอกว่าเลื่อนจุด x และ y ที่ปลายเชือกติดอยู่กับรูปขึ้นด้านบน โดยให้ระยะห่างระหว่างจุดเดิมทั้งสอง มีค่าเท่าเดิม ก็คือเขาอะหนูดูดีๆนะ เขาถามว่ากันต้องทำอย่างไร ทีนี้หนูก็ไปดูว่ากันอะเขามีข้อมูลอะไรบ้าง ซึ่งที่เขาเรียนมาวันนี้ก็คือการ เห็นไหม ที่เขาเรียนมาวันนี้เขาทำยังไง มันมีระยะ h ที่เปลี่ยนถูกไหม ถูกไหมลูก มันมีระยะ h ที่เปลี่ยน อ่ะ พอระยะ แล้วถามว่าระยะ h ก็คือเนี่ยทุกอย่างมันไปเกี่ยวข้องกับ เจ้าตรงนี้หนูเห็นปะ เพราะฉะนั้นข้อที่เป็นไปได้นะ ข้อที่เป็นไปได้นะ คือข้อที่2 เพราะว่าสอดคล้องกับ สิ่งที่ คุณกันเขาเรียนมา โอเคไหมลูก อ่ะ ข้อนี้มันอาจจะดูสับสนนิดนึง เราลองค่อยๆไล่นะคะ อันนี้ข้อที่ 29 นะคะ